สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะพาทุกคนไปเปลี่ยนแป้นพิมพ์ให้เป็นไฟสวยๆ อาร์ จี บี นะครับ หรือแป้นพิมพ์ เกมเมอร์นะครับ ที่ใครๆหลายคนอยากได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดแล้วก็วิธีติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนไปที่ Play Store ครับผม อ่า พิมพ์คำว่าแป้นพิมพ์ไม่ไฟเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ จากนั้นให้คนกดติดตั้งครับ อ่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนกดเปิดครับผม อ่ามันจะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดเริ่มต้นครับผม กดโอเค เขาจะเด้งขออนุญาตนะครับ แล้วก็กดที่อันที่สองนะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งมาสู่หน้าแป้นพิมพ์ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากมายเลยครับ อันนี้คือแบบใหม่นะครับ เราชอบแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้ครับ แบบคลาสสิก แบบ hardcore แบบล็อกล็อก แบบไฟสวยๆนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้นะครับ หรือจะเอาแบบ ริโอ แบบนี้ครับ แอล อี ดี อย่างนี้ก็สวยนะ แล้วแต่คนชอบนะ สามารถเข้ามาเลือกดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูอันนี้แป๊บนึง อันนี้สวยไหม อ๋อ อันนี้เป็นสีหวานหวานสายผู้หญิงนะ มันมีให้เลือกเยอะนะ แต่ว่าผมจะเอาตัวฮอตดีกว่านะครับ อืม ตัวไหนดี ตัวไหนดี สีแสด ชอบสีแสด อันนี้ดีกว่านะครับ ให้กดดาวน์โหลดครับผม เดี๋ยวรอ ก็จะมีโฆษณาคั่นให้คนกดออกนะครับ อ่า สวยไหมครับ สวยเนาะ อ่า นี่ครับทุกคนมาแล้วนะครับ สวยๆแบบเนี้ยเป็นไฟกระพริบกระพริบนะครับ เวลาพิมพ์มันก็ขึ้นสีไฟสวยๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครชอบก็เข้ามาดาวน์โหลดได้นะ มาเลือกเอาได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำนะครับ การดาวน์โหลดและการติดตั้งนะครับ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด อาร์ จี บี นะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ แมมโบ้ สวัสดีครับ